ที่เราใช้ Single Origin อ่ะเพราะว่าเราชอบที่จะแบบ เหมือนได้ได้รับรู้รสชาติของกาแฟแบบตัวนั้นๆเลย กาแฟตัวเดียวมีทั้งรสชาติ มีทั้งเอกลักษณ์ของมันเอง แล้วก็มีความซับซ้อนในตัวของมันเองอยู่แล้ว เราอยากจะแชร์ให้ลูกค้า ได้ ได้กินกาแฟซิงเกิลได้รู้กาแฟซิงเกิลอ่ะมันต้องกลายเป็นกาแฟที่ต้องบวกตังค์ขึ้นไปเพื่อที่จะได้กินแต่จริงๆแล้วมันมันไม่จำเป็น เราสามารถใช้ได้ในกับทุกเมนูเพราะทุกเมนูในร้านเราก็จะใช้เป็นกาแฟ Single Origin หมด ลูกค้าบางคนเขาก็กินเขาก็จะชอบอย่างก่อนหน้านี้เราเคยใช้เอกวาดอร์เขาชอบเอกวาดอร์มากที่มากินคู่กับ dirty อืมอย่างตอนนี้เป็นโกเตเขาก็จะรู้สึกเหมือนแบบว่า เออตัวเอกวาดอร์มันเข้ากว่านะสำหรับพี่อะไรเงี้ยมันก็เป็นโอกาสดีที่แบบ ลูกค้าจะได้ลองอะไรใหม่ๆเรื่อยๆด้วย แล้วก็ได้รู้จัก กาแฟตาม origin ต่างๆด้วย ต้นปีอาจจะมีตัวนี้กลางปีมีตัวนี้อะไรเงี้ยแบบท้ายปีก็จะไม่มีแล้วอะไรเงี้ยก็จะวนไป กลับมาอีกทีก็เจอกันปีหน้า ซึ่งใน กาแฟตัวเดิมที่เดิมเขาอาจจะเปลี่ยน process ใหม่ อืมหรือว่าสภาพแวดล้อมต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นอ่ะทำให้กาแฟมีรสชาติเปลี่ยนไปหรืออะไรยังไง เราก็พยายามคัดกาแฟ ที่ดีมาเสิร์ฟ จริงอ่ะเรากับโรงคั่วที่เราเลือกใช้อ่ะลิวิด คือเหมือนเราสร้างมาเวลาใกล้เคียงกัน เรากินกาแฟคล้ายๆกัน มุมมุมมองต่อกาแฟโดยรวมคล้ายๆกัน ฉะนั้นเวลาเลือกใช้กาแฟก็จะมีแนวทางใกล้เคียงกัน แล้วคืออย่างเราเราก็ไม่ได้เป็นโรงคั่วเลย ก็เป็น part ของเขาที่เขาเป็นโรงคั่วเขาก็ไม่มีหน้าร้านอย่างเงี้ย ก็เหมือนเรา support กันเราไม่จำเป็นจะต้องแบบ ทำทุกอย่าง มีคนที่เขาเก่งกว่าหรือถนัดกว่าในด้านนั้นอ่ะ เพราะว่าการ การคั่วกาแฟหรือการหาสารอ่ะ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย อืม เพราะว่า เพราะอย่างนั้นอ่ะแค่หน้าหน้าบาร์ของเราที่ต้องเสิร์ฟให้ลูกค้า ก็เป็นงานที่เราต้องรับผิดชอบ มากแล้ว ดังนั้นในส่วน part เนี้ยเราก็เลยหา ทีมที่เราไว้ใจมาทำในส่วนนี้ ซึ่งโปรเจกต์ที่เขาจะทำในระยะยาวอ่ะเขาจะไม่ได้แค่แบบซื้อมาอย่างเดียวอะไรเงี้ย อาจจะมีไปถึงฟาร์มที่ต่างประเทศหรืออะไรอย่างนี้อีกทีหนึ่งซึ่งกาแฟที่เขาได้มา ก็จะไม่เหมือนกับตัวที่มีในตลาด อืม เพราะฉะนั้นเราเลยรู้สึกว่าการทำงานร่วมกันอ่ะมันโอเคกว่า ที่เราจะพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเองคนเดียว อย่างลิวิดอ่ะเราก็คือคุยกับเขาอย่างนี้ไหมเขาก็จะให้เหตุผลมาเราก็ให้เหตุผลกลับไปอะไรเงี้ยก็คุยกันเราก็รับ feedback จากลูกค้าด้วยอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าทำจากฝั่งเราอย่างเดียวอะไรเงี้ยอืมแล้วก็มาคุยกันส่วนโรงคั่วอื่นๆอ่ะ เราจะเลือกจาก กาแฟที่น่าสนใจแล้วก็สไตล์การคั่วที่เราสนใจอะไรเงี้ยอย่างเรามีใช้ Eagle ลาคาบ้าแล้วก็ Hand and Heart ด้วย เพราะว่าเขาก็จะคั่วในโทนประมาณเนี้ยไม่ได้เข้มมากอืมแล้วก็ยังคง character ของกาแฟเอาไว้อยู่ แล้วก็การที่เขา อย่าง Eagle เขาก็จะมาจากฝั่งออสเตรเลีย เขาก็จะเลือก bean ของเขา อีกทีหนึ่งส่วนลาคาบ้าเขาก็จะมี bean ของเขาอีกแบบหนึ่งซึ่ง สามโรงคั่วที่เราเลือกใช้อย่างเงี้ยก็คือ bean จะแทบไม่ซ้ำกันเลย อืม ก็จะเป็นความสนุกของเราด้วยแล้วของลูกค้าด้วย คือ shake gelato เราก็ เรารู้สึกว่าต้องมีสักเมนูนมหนึ่ง ให้ลูกค้ากิน เหมือนเขาเข้าถึงได้แบบสบายๆอะไรเงี้ยก็ไปเจออันนี้มาว่า shake gelato มันก็คือการเอากาแฟ นมไซรัปแล้วก็ครีมนิดนึงเข้ามา shake กัน ก็แล้วแต่วิธีเสิร์ฟของหลายที่มันก็จะมีใส่น้ำแข็งแต่ของเราเลือกเสิร์ฟในแก้วเย็นซึ่งเป็นแก้วเดียวกับ dirty อะไรเงี้ยเป็นแก้วสั้นก็จะได้กระดกเหมือนว่าจะได้ความ foamy ของมันอะแบบมีโฟมๆนุ่มๆละมุนขึ้น คนอยากกินแบบเอสเย็นอะไรเงี้ยเราก็เออให้ลองชิมอันนี้ดู ลูกค้าก็ ผลตอบรับก็ดีเป็นหนึ่งในเมนูที่แบบว่าทุกคนก็ชอบ หวานแต่ไม่หวานเกินไป
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นรายการเมล็ดกาแฟนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเมล็ดได้นะคะ แล้วเราจะใช้เป็นตัว Single Origin ค่ะสองตัวด้านบนจะเป็นกาแฟเครื่องค่ะ ส่วนสามตัวด้านล่างจะเป็น drip ค่ะ ลูกค้าสามารถ test กลิ่นได้ด้านนั้นเลยนะคะ
ร้านเนี้ยสร้างมาจากแบบสอง part หลักๆคือเป็นคาเฟ่แบบกาแฟขนม แล้วก็มีอาหาร ซึ่งอาหารกับกาแฟไม่ค่อย support กันเท่าไหร่แบบ มีข้าวแกงกะหรี่มีข้าวหมูตุ๋นมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบด้วยสถานที่ที่เรามีอยู่ แล้วก็ เราคิดว่าแบบความเป็น canteen อ่ะมันคือที่ที่แบบสบายๆเหมือนตอนเด็กๆเราเข้า canteen กินข้าวกินขนมนั่งเล่นคุยกับเพื่อนทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดมาเป็นแบบคาเฟ่ canteen อันเนี้ยที่แบบว่า คือ ใครอยากเข้ามากินข้าวก็ได้กินกาแฟก็ได้ แต่ว่าทั้งหมดนั้นนะเราก็จะเสิร์ฟบนพื้นฐานของความแบบตั้งใจแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพนิดนึงสไตล์ร้านก็คือแบบให้มันเรียบง่ายแหละให้มันแบบเหมือนอยู่ในชีวิตประจำวันอ่ะสามารถเดินเข้ามาซื้อกาแฟ พูดคุยนั่งชิลส่วนเรื่องของสไตล์การแต่งร้านมันก็ ประมาณเนี้ย เอาจริงๆก็อยากจะแต่งเยอะกว่านี้แต่ก็ไม่รู้จะแต่งอะไรแล้วเหมือนกันแบบก็ชอบความที่มันแบบโล่งๆหน่อยแล้วก็อยากให้ร้านมันแบบ ชิลๆเนี่ยเพื่อนมาพูดคุย ตอนแรกก็เป็นลูกค้าก่อนเก่งๆก่อนแหละแล้วเดี๋ยวเออค่อยๆละลายกันมาก็เป็นลูกค้าเป็นเพื่อนเป็นอะไรกันอีกทีนึง อยู่ในวัยที่ต้องมีธุรกิจอะไรสักอย่างแล้วแหละจากงานที่เคยทำแล้วก็จากการที่เคยไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพ ก็เลยรู้สึกว่าเออคาเฟ่อะมันตอบโจทย์เราอย่างหนึ่งตรงที่แบบว่า มันเป็นงานที่ไม่น่าเบื่อเกินไปอ่ะมันมีมันมีทุกวันมันไม่ค่อยซ้ำกันแล้วแบบมีลูกค้าหลากหลาย มีการที่แบบ เราได้รู้จัก คนเพิ่มมากขึ้น แล้วเราก็ชอบทำกาแฟอยู่แล้วด้วย เราก็เลยรู้สึกว่า โอเคงั้นเราก็ทำที่ที่หนึ่งขึ้นมา เพื่อแบบ เหมือนเป็นสื่อกลางระหว่างแบบ ลูกค้ากับลูกค้าเรากับลูกค้าหรือแม้กระทั่งกาแฟหรือโรงคั่วต่อลูกค้าอีกทีหนึ่งด้วย อืม ก็เหมือนเป็นที่กลางที่มาแชร์กันหลาย ๆ เรื่องอะไรเงี้ย เนี่ยจะมาปรับทุกข์เรื่องที่บ้านก็ได้ หรือจะมากินข้าวมาพูดคุยมาทำอะไรเงี้ย อืมมาทำงานหรืออะไรเงี้ย เอออยากเปิดคาเฟ่แบบสบายๆประมาณ แต่ไม่สบายนะงานคาเฟ่ เราตั้งใจว่าเราจะมีมิลเชค แล้วประกอบกับเพื่อนเราเปิดร้านไอติมพอดี เพราะเป็นแบบ คนทำไอติมอ่ะเราก็เลยสามารถคุยได้ ว่าเราอ่ะ อยากได้อะไรประมาณไหนทำไปด้วยกัน custom อะไรหลาย ๆ อย่างได้ อย่างร้านเดดีมเงี้ยคือทุกคนก็ค่อนข้างไว้ใจอยู่แล้วว่าไอติมอ่ะโอเคอืมแล้วเราก็ไม่ถนัดในการทำไอติมด้วย มันก็ตอบโจทย์กับเราด้วย การว่าเราสามารถ support กันแล้วกันนะเราก็ support เขาในส่วนของซื้อไอติมอะไรเงี้ยเขาก็มา support ซื้อกาแฟเราก็หมุนเวียนกัน มันเหมือนเป็นการ support กันและกันในวงจรเนี้ยอืม เราเหมือนเหมือนอเวนเจอร์ เหมือนทุกคนน่ะก็มีหนังของตัวเองแบบมีร้านตัวเองอะนะเราก็แค่มารวมของของดีของทุกคนมารวมกันที่ร้านเรา ตลาด specialty ในชลบุรีก็ก็ถือว่าเติบโตขึ้นมากเลย เพราะว่า ก็มีร้านมีอะไรเงี้ยแล้วแบบความรู้มันเข้าถึงได้ง่ายขึ้นแล้ว ทุกคนก็ได้มีกาแฟได้มีอุปกรณ์ แล้วมีชุดความรู้เข้ามาอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็คือแบบ ทั้งร้านที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ home brewer เยอะขึ้นมาก ก็ถือว่าเป็นขาขึ้นนะ การดื่มการกินของ specialty ในชลบุรีก็คือ ก็ดีขึ้นคนก็เปิดใจมากขึ้นแบบด้วยข่าวสารหรือด้วยการแชร์อะไรหลายๆอย่างคนก็เริ่มเข้าใจว่ามันมีอะไรยังไงอะไรเงี้ย การแบบที่กาแฟเปรี้ยวเขาก็เริ่มเข้าใจเหตุผล หรือแบบเราก็สามารถอธิบายเหตุผลให้ลูกค้าเข้าใจได้ เดี๋ยวนี้เวลาลูกค้ามาเขาพยายามถามถึงรายละเอียดเยอะขึ้น กาแฟอะไรมาจากไหน process แบบไหน เหมือนเขาอยากเข้าใจแล้วก็ รู้ว่ากินอะไรเข้าไปมากขึ้น อีกอย่างหนึ่งที่คิดก็คือเหมือน การเอากาแฟไปไปไป mix เพิ่มกับน้ำส้มน้ำมะพร้าวเออก็เป็นอีกอีกอย่างหนึ่งที่เขาก็สนุกซึ่งก็ดีเพราะว่ากาแฟ specialty เอาจริงมันก็สามารถเอาไปใช้ได้ในหลายระดับอ่ะมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบพอเป็นกาแฟนมแล้วเราต้องเป็นกาแฟคั่วเข้มหรืออะไรอย่างเดียวอ่ะเออคราวนี้อย่าง ของที่ร้านก็จะมีแบบ espresso โทนิกเนี้ยที่เอาแบบผสมกับโทนิกเป็นเหมือนเหมือนอีกทางเลือกหนึ่งเพราะว่า เวลาลูกค้ามากินอ่ะเขาก็อยากได้เมนูอะไรที่มันสดชื่น ช่วงหนึ่งก็มีแบบไปลองกินพวกค็อกเทลพวกอะไรอย่างงี้ด้วย เราก็เลยแบบเออ ได้ลองกินดู อะไรที่แบบมันใช้โทนิกเป็นเป็นส่วนผสม คราวนี้เราก็ลองไปเลือกโทนิกให้มัน เข้ากับกาแฟที่เราใช้ด้วย อืมแล้วก็มีการแต่งเพิ่มอีกหน่อย ส่วนบางทีกาแฟกับโทนิกเพียวๆมันไม่ไม่ smooth เท่าไหร่ เราก็เลยมีแบบ ไซรัปส้มเข้ามาช่วยให้ทุกอย่างมัน smooth ขึ้น สดชื่นขึ้นนิดนึงใช้ส้มมันก็ตอบโจทย์อันนี้มันก็จะได้มีความแบบส้มๆหน่อยๆเออคนกินก็สนุกก็ถือว่าตื่นตัวแล้วก็สนุกกันเยอะขึ้น ลงคั่วก็เยอะขึ้นด้วยเหมือนกัน micro roaster stand tall อะไรเงี้ยก็คืออยู่มานานมากแล้ว อืมแล้วคราวนี้ก็มีเหมือน Cozy Factory อ่ะอ่าเข้ามาเครื่องคั่วมันราคาไม่แพงแล้วอะ แบบมันก็มีแต่ละไซส์แต่ละยี่ห้ออะไรเยอะมากขึ้นทุกคนก็เหมือนไปเรียนคั่วแล้วก็พยายาม คั่วเพื่อให้ร้านตัวเองมี มีเมล็ดของตัวเองด้วยอะไรเงี้ยคืออย่างเราอ่ะเราก็ เราก็แอบดื้อนิดนึงแล้วก็นำเสนอในในสิ่งที่เราคิดว่ามันโอเคอะซึ่งเราก็เราก็ทำการบ้านมาเยอะด้วยเหมือนกันเพื่อแข่งกับตัวเองก่อนในวิธีการเหล่านั้นมันมันก็จะมีวิธีการที่ทำให้เรา เอาตัวรอดได้ลูกค้าต้องการกาแฟส้มเยอะอย่างเงี้ยอย่างร้านเราเลือกเลือกวัตถุดิบเลือกอะไรน้ำส้มเราก็พยายามหา จากน้ำส้มจริงๆเรื่องราคาก็อาจจะสูงไปบ้างแต่ก็มันก็สูงมามีเหตุผลเพราะว่ามาจากต้นทุนของเราที่ต้องสูงด้วยอะไรเงี้ย เพราะอย่างในชลบุรีบางคน บางคนเขาขายเขาก็บอกว่าเขาใช้ของดีมากนะแต่เขาไม่กล้าทำราคาแล้วสุดท้ายพอทำธุรกิจแล้วมันไม่มีกำไรอ่ะมัน อย่างของเรามันก็ไม่ได้แบบกำไรสูงต่อหน่วยขนาดนั้นอ่ะแต่ก็แค่ให้มันหมุนได้ เอาไปทำอะไรอย่างต่อได้แล้วก็อยู่อยู่กันได้ พนักงานในร้านก็อยู่กันได้หุ้นส่วนของเราก็อยู่ด้วยกันได้อะไรเงี้ยแล้วลูกค้าก็รับได้ ทำให้มันดี ทุกๆวันพยายามทำแบบรักษามาตรฐานไว้ตอนแรกๆอ่ะเรา เวลาคุยกันนะเหมือนว่าเราต้องเลือกกลุ่มลูกค้าถูกปะว่าเราจะกินใครอะไรยังไงแต่จริงๆแล้วอ่ะ สุดท้ายลูกค้าจะเป็นคนเลือกเรา ถ้าเกิดเราอ่ะมีมาตรฐานแล้วก็ ทุกอย่างโอเคอ่ะอืม แล้วเขาก็จะค่อยๆเข้าใจในแนวทางที่เรานำเสนอไปเอง เราอาจจะไม่ได้เป็นแบบ culture ใหญ่ของการกินกาแฟ อืมเราก็อาจจะเป็น sub culture เฉยๆเป็นทางเลือกหนึ่ง ให้เขาได้มีแบบที่กินกาแฟแบบนี้นะมี ที่ที่สามารถจะได้เจอกาแฟลักษณะแบบนี้ที่นี่อะไรเงี้ยอืม